อ่ะวันนี้มาดูต่อนะคะป สี่ เนาะมาตราแม่กนเห็นไหม เห็นยังให้เราขึ้นหัวข้อตรงนี้นะคะ มาตราแม่กน อันนี้เป็นแม่ที่เจ็ดแล้ว ในมาตราตัวสะกดมีอยู่แปดแม่เนาะทีนี้มาดูความหมาย อ่ะเห็นไหม เออแม่กนจะไม่เยอะเท่าแม่กด ในชั่วโมงที่แล้วอ่ะมีตัวอะไรบ้าง คือคำที่มีนี่นะนอหนูเห็นไหม ยอหญิงนอเนนรอเรือลอลิงและรอจุฬาอันนี้อ่านว่ารอจุฬานะห้ามพูดว่าจอจุฬานะรอจุฬาออกเสียงเป็นลอลิงเนาะเป็นตัวสะกดทีนี้เวลาอ่านออกเสียงเนี่ยเราจะอ่านออกเสียงเป็นเสียงนอหนูเนาะเป็นตัวสะกดนะคะอย่างเช่นคำว่าอะไรเช่นขึ้น บน เพน กังหัน บุญคุณ อุบล ยืน เตือน พานวานอนอันนี้เขียนตามคำบอกไปแล้ววานอนหมายถึงลิง วานอนหมายถึงลิงแล้วก็มารดาหมายถึงแม่ อ่ะทีนี้ให้พวกเราลอง ดูตัวอย่าง อันนี้คำว่าขนุนนะคะเห็นไหมที่ตัวทำหนาไว้เนี่ยคือแม่กนนะคะ อันนี้ตรงตัวเลยจะเป็นเสียงนอนหนูมาดูตัวที่ไม่สะกดตรงบ้างอ่ะนี่อย่างเช่นคำว่าอาหาร เห็นไหมคะไม่ใช่นอนหนูเป็นตัวสะกดแล้วจะเป็น ตัวรอเรือ แล้วก็คำว่าปลานิลนี้จะเป็นตัวลอลิงนะคะเป็นตัวสะกดเห็นไหม อ่ะตัวอย่างคำไหนลองอ่านให้ฟังสิ คำแรกค่ะนิ้งอ่านให้ฟังหน่อย
ว่าน
อ่ะคำต่อไป
พิน
พิน
ทหาร
โอเค
ดวงจันทร์ ปลาตะเพียน
อืม
ผลไม้ พากเพียร เล่นกล
อือฮึ
ทำบุญ ลิ้นจี่
อ่ะคำนี้ค่ะ
ปี ปีขาด
ปีขานหมายถึงปีเสือนะปีขานอ่ะต่อไปค่ะ
บ้านเรือน
อือฮึ
เพื่อนกิน
อืม
ดินสอ พ่อบ้าน การงาน บานชื่น พื้นดิน
โอเคเก่งมาก หน้าที่ของเรา เหมือนเดิมเลยหาคำที่สะกดด้วยแม่กน มาสิบคำจำได้ไหมมีตัวสะกดอะไรบ้าง
มีตัวสะกด
มีนอหนูมีอะไรอีก
อืม มีนอหนู ลอลิง
อ่าลอลิง ลอลิงก็ต้องมีรออะไร
รอ เรือ
อ่าฮะรออะไรอีก
รอจุฬา
อ่ารอจุฬาแล้วก็
แล้วก็
ยอ
ยอหญิง
อ่าฮะอีกตัวสุดท้ายตัวนออะไรออกเสียงนอ
นอนีน นอหนูเอ้ย
มีนอหนูแล้วก็ต้องมีนอ
นอนีน
อ่าฮะ มีอยู่หกตัวนี้นะที่เป็นตัวสะกดในมาตราแม่กนเนาะทีนี้หามาทั้งหมดสิบคำเสร็จแล้วขีดเส้นใต้แล้วก็ทำอะไรเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่เหมือนเดิมเนาะเป็นเลขไทยนะคะมีใครสงสัยไหม
เขียนชื่อ ค่ะ ไม่มีค่ะ
อ่าไม่มีนะ เอ่อเวลาถ่ายรูปพวกเราก็ ลงในอัลบั้มเนาะลงไปแล้วใช่ไหมเมื่อวานครูสอนแล้ว มีใครยังลงไม่เป็นไหมคะ
ค่ะ ครูคะ
ว่า
อ่ำลงในอัลบั้มเก่าใช่ไหม
ใช่ค่ะลงในอัลบั้มเก่าเลย
อัลบั้มเก่าใช่ไหม
อัลบั้มชื่อหนูอ่ะที่ครูสร้างไว้ให้อ่ะนั่นแหละลงไปในนั้นเลยค่ะถ้าไม่มีใครสงสัยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะมา เจอกันต่อในแม่สุดท้ายคือแม่กบ แล้วเราก็จะขึ้นบทใหม่แล้วเนาะ โอเคไหมคะ
ค่ะ อ๋อ
อ่ะถ้างั้นให้พวกเราทำแบบฝึกหัดนะคะลอกโจทย์แล้วก็ตอบคำถาม อยู่สิบข้อนะคะ